มาค่ะ อยากจะกินอะไรต้องได้กินทำกินเองนี่เลย มา นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ กานจะชวนทุกคนมาทำยำไข่ดาวตะไคร้หมูสับค่ะ นี่เลยยำง่ายๆนะ อร่อยเฮ้อลองทำแล้วแบบว่าเฮ้ยมันใช้ได้นี่ <laughs> นี่เลยค่ะ กานก็จะเตรียมไข่ไก่ค่ะ สักประมาณ4ฟอง แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วกานก็จะใส่ตะไคร้ซอยค่ะ 5-6 ต้นซอยบางๆไว้เลย มะเขือเทศนะคะ การเอาแต่เนื้อมะเขือเทศแบบนี้ค่ะ 1 ลูก 2 ลูกแล้วแต่ความชอบ หอมแขกค่ะ แล้วก็ต้นขึ้นช่ายหั่นท่อนๆไว้แบบนี้ค่ะ หมูสับค่ะ นิดหน่อย ในส่วนของเครื่องยำก็จะมีพริกซอยค่ะ มีน้ำมะนาว แล้วก็มีน้ำปรุงน้ำปลานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เอาหมูสับไปรวนให้สุก โอเคค่ะ ประมาณนี้ ตักพักไว้ก่อนค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ ก่อนที่การจะทอดไข่ดาว การจะทอดอันนี้ก่อน ใครมีนะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ <laughs> นะ ใส่ลงไปค่ะ นะ ทอดแป๊บเดียวก็สุกละ นี่พอสีเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องให้เข้มมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวกว่าเขาจะคลายความร้อนนะคะ เขาก็จะสุกขึ้นเรื่อยๆ การมีกุ้งแห้งนะคะ นิดหน่อยก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็ทอดทอดทอดแป๊บเดียว แล้วเราก็ตักขึ้น ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ เวลาเราจะเอาไข่ดาวไปยำอะนะ การจะทอดไข่ดาวให้มันมีความกรอบเลยนะ พอเวลาเราไปยำมันโดนน้ำยำอะเฮ้ยมันจะอร่อย นี่เราก็จะทอดไข่ดาวแบบง่ายๆเลย แล้วก็อย่างไข่ดาวไม่ติดกระทะนะ ค่ะ ทอดเหลืองได้ประมาณนี้ค่ะ กลับ การจะทอดไข่ดาวให้สุกกรอบทั้งสองด้านเลยนะ อ้าว โอเคค่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ ปรับไฟแรงสุดเลยค่ะ ตักไข่ขึ้น นี่ ก่อนจะไปยำการก็จะเอาไปหั่นนะคะ ให้เป็นชิ้น พอดีกินนะ ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ดาวนี่แหละค่ะ ไปยำแล้วก็ดูความน่ากินกันค่ะ ค่ะนี่นะคะ การทอดไข่ดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กานต์ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆตั้งรอใส่จานแบบนี้ไว้นะคะ ลักษณะการหั่นนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำยำกันค่ะ เตรียมอ่างผสมมาค่ะ น้ำตาลค่ะ 2 ช้อนนะคะ ของการเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าว ใครไม่มีใช้เป็นน้ำตาลทรายได้ การจะใช้น้ำปลาประมาณ 5 ช้อน 1 2 3 4 น้ำปลา 5 ช้อน น้ำมะนาวค่ะ 5 ช้อนจ้า 1 2 3 4 5 ปรุงเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะคะ ทำน้ำยำง่ายๆ อร่อยไม่ง้อเจ๊ชูจ้า ใครชอบก็ใส่นะคะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ ค่ะ ของการจะออกแบบอ่อนหวาน การก็จะเพิ่มน้ำตาลทรายค่ะ อีกสักประมาณ 1 ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของพริกค่ะ ก็แล้วแต่ความแซ่บเลยนะ การก็ไม่กล้าใส่เยอะ เพราะว่าของการสวมีสวกินด้วย อ่ะ ก็แค่นี้ก่อนละกัน ค่ะ ได้น้ำยำแบบนี้แล้วนะ เสร็จกันก็จะใส่ในส่วนของหมูสับค่ะลงไป หอมแดงตะไคร้นะคะ ใส่ลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ขึ้นช่ายหั่นท่อนนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยกุ้งแห้งทอดนะคะ อันนี้มากน้อยแล้วแต่ความชอบเลย ยำทีเหมือนกันไม่เคยได้ยำน้อยๆกับเขา <laughs> ยำน้อยๆไม่เป็น นี่เลยค่ะ น้ำยำหอมมาก นี่เลย เราก็จะได้ในส่วนของยำตะไคร้แล้วนะคะ นี่เลย โอ้ยการว่ากินแค่นี้ก็เลิศแล้ว แต่ทีนี้เราอยากได้โปรตีนนะคะ จากไข่ค่ะ เราก็เอาไปราดบนไข่กันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาราด นี่ ไข่ดาวนะคะ ที่การจัดจานไว้แบบนี้ นี่ค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ข้าวสวยร้อนๆข้าวต้มมาเลยจ้า ยำไข่ดาวตะไคร้หมูสับน้ำยำแบบแซ่บๆทำกินเองได้ง่ายๆ ไม่ง้อร้านข้าวต้มแล้วค่ะ นี่เลยอยากจะกินอะไรเราก็จัดกันไปเลยนะคะ